สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามาว่ากันที่เรื่องของการหาพจน์ใดๆของลำดับเลขคณิตนะครับในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้ครับที่ ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะหลังจากที่นักเรียน ได้เรียนรู้เนื้อหาจบในคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องสามารถทำได้ก็คือข้อแรกครับเมื่อกำหนดลำดับเลขคณิตในรูปแบบแจงพจน์มาให้นักเรียนจะต้องสามารถหาพจน์ถัดไปได้นะครับแล้วก็ข้อที่สองครับเมื่อกำหนดลำดับเลขคณิตในรูปแบบแจงพจน์มาให้ก็คือให้มาเป็นตัวตัวเลยเนี่ยนักเรียนต้องสามารถหาพจน์ที่ระบุให้ได้นะครับคืออยากรู้ว่าพจน์ที่เท่านั้นเท่านี้นักเรียนต้องบอกออกมาให้ได้นะครับแล้วก็ข้อที่สามครับเมื่อกำหนดพจน์แรกและผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตมาให้เนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถหาพจน์ที่อยู่ถัดไปได้ ข้อสี่ครับเมื่อกำหนดพจน์แรกและผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตมาให้นะครับนักเรียนก็จะต้องสามารถหาพจน์ที่ระบุให้ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหลายข้ออยู่สำหรับจุดประสงค์นะครับสิ่งที่อยากให้นักเรียน เเกิดความรู้เนี่ยนะครับเรามาว่ากันที่ในส่วนของหลักการนะครับเกี่ยวกับการหาพจน์ใดๆของลำดับเลขคณิตหลักการแรกนะครับที่จะพูดถึงก็คือการหาพจน์ใดๆของลำดับเลขคณิตที่มีค่าผลต่างร่วมเท่ากับ d นะครับเราสามารถทำได้ดังนี้ครับ ก็คือในกรณีที่เราต้องการหาพจน์ถัดไปนะครับหมายความว่ามีพจน์มาให้อยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องการหาพจน์ถัดไปว่ามีค่าเท่าไหร่เราสามารถทำได้โดยนำพจน์ก่อนหน้านั้นบวกด้วยค่า d หรือว่าบวกด้วยผลต่างร่วมนั่นเองนะครับแล้วก็ในกรณีที่เราต้องการหาพจน์ใดพจน์หนึ่งนะครับที่ไม่ใช่พจน์ที่อยู่ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะให้เราดำเนินการเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ที่ต้องการทราบกับพจน์ที่เราทราบค่านะครับสมการแสดงความสัมพันธ์ก็เรียนมาแล้วในคลิปที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเมื่อเขียนความสัมพันธ์ได้แล้วนะครับเราก็ทำการแทนค่าที่เกี่ยวข้องลงในสมการที่ได้แล้วดำเนินการแก้สมการเพื่อหาพจน์ที่ต้องการ มาดูตัวอย่างครับ จงเขียนสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตที่ประกอบไปด้วยพจน์แรกนะลบหนึ่งพจน์ที่สองเป็นหกพจน์ที่สามเป็นสิบสามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากลักษณะ ของความเป็นลำดับเลขคณิตยังจำได้ใช่ไหมครับเราสามารถ หาค่าผลต่างร่วมออกมาได้นะถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยนะครับวิธีทำครับเนื่องจากค่า d นะครับหรือว่าผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตเนี่ยเราสามารถหาได้นะโดยการทำไงครับ โดยการเอาพจน์หลังตั้งลบด้วยพจน์หน้านะครับเป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับในที่นี้เลือกใช้ สิบสามลบด้วยหกนะครับพจน์ที่สามลบด้วยพจน์ที่สองลบแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เท่ากับเจ็ดนะครับผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตชุดนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดนะครับและล่าสุดพจน์สุดท้ายที่เรามองเห็นนะในลำดับนี้ก็คือพจน์ที่สามใช่ไหมพจน์ที่สามเป็นสิบสามนะครับหาสี่พจน์ถัดไปสี่พจน์ถัดไปของลำดับนี้ก็คือพจน์ที่สี่พจน์ที่ห้าพจน์ที่หกแล้วก็พจน์ที่เจ็ดนะครับเราก็จะได้ว่าพจน์ที่สี่หรือว่า เอ สี่ เนี่ยก็จะเกิดจากพจน์ที่สามนี่แหละบวก d ไปนะครับ เอ สี่ เท่ากับ เอ สาม บวก d นะครับ เอ สาม เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เป็นสิบสามตรงนี้นะครับเป็นสิบสามแล้วก็บวก d คือเจ็ดนะครับบวกกันปั๊บได้เท่ากับ ยี่สิบได้แล้วนะพจน์ที่สี่ครับต่อไปหาพจน์ที่ห้าครับพจน์ที่ห้าพจน์ที่ห้าในทำนองเดียวกันมันก็จะเกิดจากพจน์ที่สี่นี่แหละบวก d นะครับโอเคนะก็ เอ สี่ บวก d เอ สี่ เป็นเท่าไหร่ล่ะ เอ สี่ ก็เป็นยี่สิบที่คำนวณได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับยี่สิบก็ไปบวกกับเจ็ดนะครับที่เป็นค่า d บวกกันเลขปฐมครับบวกได้สบายอยู่แล้วยี่สิบบวกด้วยเจ็ดได้ ยี่สิบเจ็ด เอ ห้า ได้มาแล้วนะต่อไปครับ เอ หก พจน์ที่หกครับในทำนองเดียวกันแหละพจน์ที่หกก็จะเกิดจากพจน์ที่ห้าบวก d นะครับพจน์ก่อนหน้าบวก d นั่นแหละนะครับก็ เอ ห้า เป็นเท่าไหร่ล่ะ เอ ห้า ได้มาเมื่อกี้ครับยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวก d เป็นเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับ สามสิบสี่และ สุดท้ายครับที่โจทย์ต้องการให้หาในตัวอย่างนี้ก็คือพจน์ที่เจ็ดครับพจน์ที่เจ็ดก็จะเกิดจากพจน์ที่หกบวก d นะครับพจน์ก่อนหน้ามันนะครับบวก d ไป ก็พจน์ที่หกเป็นสามสิบสี่เพิ่งคำนวณได้นะครับแล้วก็บวก d คือเจ็ดนะครับบวกกันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สามสิบสี่บวกด้วยเจ็ด ก็ได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับครบแล้วนะสี่พจน์ถัดไปจากลำดับที่กำหนดให้มาตรงนี้นะครับดังนั้นสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่แล้วก็สี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมาครับจงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับสี่และ d เท่ากับสอง โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ลำบากในการหา d นะเขาบอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการให้หาคือสี่พจน์แรกทำความเข้าใจก่อนว่าสี่พจน์แรกคืออะไรสี่พจน์แรกก็คือพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามแล้วก็พจน์ที่สี่ใช่ไหมครับจากที่โจทย์ให้เรามาตอนนี้นะครับมี เอ หนึ่ง มีพจน์แรกอยู่แล้วนะครับไม่ได้หาเองนะครับเนี่ยเขากำหนดมาให้เท่ากับสี่และก็ d เท่ากับสองเราก็จะเริ่มหาจริงๆก็คือตั้งแต่พจน์ที่สองไปนะครับก็จะได้พจน์ที่สองพจน์ที่สองก็จะเกิดจากพจน์ที่หนึ่งบวก d นะครับพจน์ก่อนหน้าพจน์ที่สองคือพจน์ที่หนึ่งนะครับพจน์ก่อนหน้าบวก d ไปนะครับก็พจน์ที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่ล่ะพจน์ที่หนึ่งโจทย์บอกมาครับอย่างที่บอกเราไม่ได้หาเองนะครับเป็นสี่ สี่ก็บวกด้วยสองนะครับก็ได้เท่ากับ หก พจน์ที่สองได้มาแล้วต่อไปหาพจน์ที่สามครับพจน์ที่สามก็เท่ากับพจน์ที่สองบวก d นะครับพจน์ก่อนหน้ามันบวก d นะครับ ก็ เอ สอง เป็นเท่าไหร่ เอ สอง เป็นหกครับได้มาตรงนี้นะครับก็บวก d d คือสองครับหกบวกด้วยสองก็เป็น แปดนะครับเรียบร้อย แล้วก็พจน์ที่สี่ครับพจน์ที่สี่ก็เกิดจากพจน์ที่สามบวก d นะครับโอเคพจน์ที่สามเป็น แปดแทนค่าลงไปครับแปดบวก d d คือสองนะครับแปดบวกสองก็ได้สิบนะครับก็ครบแล้วนี่สี่พจน์แรกใช่ไหมพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่ได้เลขตามนี้นะครับก็สรุปเลยครับดังนั้นสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือสี่ หก แปดและสิบตามลำดับนะครับเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมา จงหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับห้าและ d เท่ากับลบสาม ก็คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับต่างกันก็ตรงแค่ เอ หนึ่ง กับค่า d มันคนละค่ากันเฉยๆนะครับ จากที่โจทย์กำหนดมาให้ครับ เอ หนึ่ง เท่ากับห้าและ d เท่ากับลบสามเนาะนะครับสี่พจน์แรกก็หาพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แต่ว่า เอ หนึ่ง เราไม่ได้หาเนี่ยนะเพราะเขากำหนดมาให้เราก็ออกแรงเฉพาะในส่วนของพจน์ที่สองไปนะครับ เอ สอง ก็จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d ครับพจน์ก่อนหน้ามันบวก d นะครับ เอ หนึ่ง คือห้านะเขาให้มานะครับแล้วก็บวก d ซึ่งเป็นลบสามเนี่ยนะครับห้าบวกด้วยลบสาม อาจจะยากนิดนึงสำหรับบางคนนะเลขตัวนี้เลขมัธยมม หนึ่งนะครับการบวกจำนวนเต็มนะห้าบวกด้วยลบสามได้ สองนะครับได้ออกมาแล้วพจน์ที่สอง ต่อไปพจน์ที่สามครับ พจน์ที่สามก็จะเกิดจากพจน์ที่สองบวก d นะครับ เอ สาม เท่ากับ เอ สอง บวก d เอ สอง เป็นเท่าไหร่ เอ สอง เป็นสองครับได้มาเมื่อกี้ตรงนี้นะครับก็สองบวกกับลบสามนะครับสองบวกลบสามก็ได้เท่ากับลบหนึ่งนะครับแล้วก็ พจน์ที่สี่ครับพจน์ที่สี่ก็จะเท่ากับพจน์ที่สามบวก d พจน์ก่อนหน้ามันบวก d นะครับ เอ สาม เป็นลบหนึ่งได้มาตรงนี้นะครับลบหนึ่งก็ไปบวกกับ d ซึ่งเป็นลบสามครับลบหนึ่งบวกด้วยลบสามก็เท่ากับ ลบสี่ ก็ครบแล้วครับสี่พจน์แรกพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่สรุปครับดังนั้นสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตนี้คือห้า สอง ลบหนึ่งและก็สี่ตามลำดับเลยนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ โจทย์เดิมๆเลยแบบเดิมๆเลยสไตล์เดิมนะครับจงหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งและ d เท่ากับลบสี่ สำหรับวิธีทำครับสเต็ปเดิมหลังจากที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะครับมีอะไรบ้าง มี เอ หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งแล้วก็มี d เท่ากับลบสี่ เราก็จะเริ่มหาจริงๆออกแรงจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่พจน์ที่สองเป็นต้นไปนะครับก็จะได้ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d นะครับ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เป็นลบหนึ่งเขาบอกมานะครับแล้วก็ d เป็นลบสี่เขาก็บอกมาก็ลบหนึ่งบวกลบสี่นะครับได้เท่าไหร่ ได้ลบห้าเลขม หนึ่งนะครับอ่าอันนี้ต้องมีความรู้พื้นฐานเก่านะนะครับต่อไปครับพจน์ที่สามพจน์ที่สามก็เท่ากับ เอ สอง หรือก็คือพจน์ก่อนหน้ามันนะนะครับบวก d นะครับ เอ สอง เป็นลบห้าได้มาเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้นะนะครับลบห้าบวกด้วยลบสี่ลบสี่คือค่า d ครับก็บวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ลบเก้านะครับแล้วก็ เอ สี่ ครับ เอ สี่ ก็จะเกิดจากพจน์ก่อนหน้ามันก็คือ เอ สาม บวก d นะครับ เอ สาม ก็ได้มาแล้วเอามาแทนค่าเลย เอ สาม คือลบเก้าเนี่ยนะครับก็ไปบวกกับลบสี่นะครับ ลบเก้าบวกด้วยลบสี่ก็จะได้ลบสิบสามนั่นเอง ครบแล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ สี่ พจน์แรกครับดังนั้นสรุปได้ว่าสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตนี้คือ ลบหนึ่ง ลบห้า ลบเก้าและลบสิบสามเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของเอ่อแนวทางในการหา พจน์ถัดๆไปของลำดับเลขคณิตเนี่ยนะครับมีแนวคิดนอกจากใช้หลักการบวกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ได้อธิบายไป สามสี่ ตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็มีอีกแนวคิดหนึ่งในการหานะครับซึ่งก็ เป็นแนวทางที่สะดวกดีเหมือนกันนะนะครับในการหานี่ก็ง่ายขึ้นไปอีกแบบหนึ่งโดยหลักการกล่าวว่านะครับสำหรับการหาพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตที่มี d เป็นผลต่างร่วมสามารถดำเนินการได้อีกลักษณะดังนี้ครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าค่า d หรือว่าผลต่างร่วมนั้นมันเป็นจำนวนบวกไม่ว่าจะหาได้มายังไงก็แล้วแต่โจทย์อาจจะบอกมาหรือว่าเราหาเองก็แล้วแต่นะพอรู้ว่าค่า d เป็นบวก ถ้า d เป็นบวกให้เราอ๋อทันทีว่าอ๋อลำดับเลขคณิตนั้นน่ะจะเพิ่มขึ้นทีละ d นะครับมันเป็นบวกมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มทีละเท่าไหร่เพิ่มทีละค่า d นั่นแหละนะครับ หรือถ้าเกิดว่าค่า d ที่เราไปรู้มานะครับอย่างที่บอกอาจจะโจทย์บอกมาชัดเจนเลยหรือว่าเราต้องไปคำนวณเองอย่างเงี้ยนะครับแต่รู้แล้วว่า d มันเป็นลบ d มันเป็นลบ ให้เราอ๋อทันทีว่าอ๋อลำดับนั้นน่ะมันจะ มีลักษณะลดลงนะครับลดลงทีละเท่าไหร่ทีละค่าสมบูรณ์ของ d นะครับโอเคนะถ้าติดลบก็คือลดลงนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นบวกก็คือเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเพื่อความเข้าใจมาดูตัวอย่างครับ จงหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตเมื่อกำหนดให้ ข้อแรกตามนี้เลยข้อสองก็ตามนี้มีอยู่สองข้อครับ เอ หนึ่ง ข้อแรกนะนะครับ เอ หนึ่ง เป็นสี่ d เป็นสองนะครับวิธีทำครับ พิจารณาค่าของ d นะนะครับค่าของ d เท่ากับสอง d เป็นบวกนะ d เป็นบวกแสดงว่าลำดับเลขคณิตเนี้ยจะมีลักษณะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มทีละสองโอเคนะครับเพราะค่า d เป็นบวกเป็นบวกให้รู้ทันทีว่าอ๋อมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเลขนี้แหละนะครับทีละสอง ก็ในเมื่อเพิ่มขึ้นเราจะกางเลยนะสี่พจน์แรกก็มีพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่กางออกมา พจน์แรกเป็นเท่าไหร่พจน์ที่หนึ่งเนี่ยพจน์ที่หนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมครับพจน์หนึ่งเป็นสี่เขาบอกมาแต่ณตอนนี้เราอ๋อได้แล้วว่าลำดับเนี้ยเพิ่มทีละสองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจากสี่ไปก็เพิ่มสองก็เป็น หกนะครับถัดไปอีกก็เพิ่มอีกสองเลยครับหกเพิ่มอีกสองก็เป็นแปด แปดก็เพิ่มไปอีกสองก็เป็นสิบนะครับนี่สี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตชุดนี้ได้แล้วนะนะครับดังนั้นสี่พจน์แรก ของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือสี่ หก แปดและสิบนั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อที่สองครับทีนี้ ข้อที่สอง พิจารณาที่ค่า d ครับหัวใจสำคัญของลำดับเลขคณิตเลยแหละนะครับ d เท่ากับลบสาม อ่ะ d เป็นลบนะเนี่ย d เป็นลบแสดงว่าลำดับนี้จะมีลักษณะลดลงนะ ลบเท่าไหร่เนี่ยลบสามก็หมายความว่ามันจะลดลงทีละสามครับโอเค เราก็เอา พจน์เขียนพจน์กระจายออกมาก่อนนะครับเอามากางไว้เลยหาสี่พจน์แรกก็มีพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามและก็พจน์ที่สี่ครับพจน์ที่หนึ่งเขาบอกมาเป็นห้าใช่ไหมนะครับพอพจน์ที่หนึ่งเป็นห้าพจน์ถัดไป เรารู้แล้วเราอ๋อแล้วว่ามันลดทีละสามนะครับจากห้าก็ลดลงไปสามครับได้เท่าไหร่ ก็ได้สองนะครับจากสองก็ลดไปสามอีกแหละเพราะมันลดทีละสามเนี่ย ได้เท่าไหร่ จังหวะนี้อาจจะยากหน่อยนะสำหรับหลายคนเพราะมันลดลงเกินตัวเลขเดิมของมันเนี่ยนะครับก็จากสองลดไปสามก็เหลือลบหนึ่งจากลบหนึ่งก็ลดต่ออีกสามครับก็ได้ลบสี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะนะครับครบสี่พจน์แล้วนี่นะครับสรุปเลยดังนั้นสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่กำหนดให้ตรงนี้ก็คือห้า สอง ลบหนึ่งและลบสี่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นการ หาพจน์ถัดไปนะพจน์ถัดไปจากลำดับที่ให้มานะครับหาต่อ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 กันไปนะครับแต่คราวนี้ ถ้าเราต้องการที่จะหาพจน์แบบไม่ได้หาต่อเนื่องกันไปครับอยากนึกหาพจน์ไหนก็หา จะมีวิธีการยังไงนะครับเรามาดูหลักการต่อมานะครับ ถ้าลำดับเลขคณิตนะครับมี เอ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสอง เอ สอง เท่ากับ สามสิบห้า จงหาพจน์ที่หนึ่งร้อยของลำดับนี้นะครับ เอ หนึ่ง ให้มา เอ สอง ให้มาไม่ได้ให้หา เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ต่อเนื่องนะครับให้หากระโดดไปที่พจน์หนึ่งร้อยเลยงานนี้ ถ้าเราทยอยหาทีละตัวมันก็ได้อยู่นะนะครับหาเรียงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ความลำบากคือมันหาไอ้พจน์ที่เรียงต่อไปเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยมันมันเหนื่อยเปล่านะครับสู้เราไปหาพจน์ที่หนึ่งร้อยเลยสะดวกกว่าแต่วิธีที่จะสะดวกในการหาก็คือหลักการ กล่าวแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะนะครับในกรณีที่เราต้องการหาพจน์ใดๆที่ ไม่ใช่ลักษณะเรียงติดกันเนี่ยก็คือเราจะต้องเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ของ พจน์ที่เรารู้กับพจน์ที่เราต้องการ รู้ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้เราอยากรู้พจน์ที่หนึ่งร้อยนะครับเราต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ที่หนึ่งร้อยนี่แหละออกมาให้ได้ก่อนนะครับหนึ่งพจน์ที่หนึ่งร้อยกับพจน์ไหนล่ะที่จะเอามาเขียนความสัมพันธ์ พจน์ไหนก็ได้เรารู้พจน์ที่หนึ่งก็รู้เอามาใช้ได้พจน์ที่สองเรารู้เอามาใช้ก็ได้ครับในที่นี้ครูเลือกที่จะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ที่หนึ่งร้อยกับพจน์ที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคนะจากความรู้คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้ว่า เอ หนึ่งร้อย เท่ากับ เอ หนึ่ง อ่าสตาร์ทที่ เอ หนึ่ง นะ จากพจน์ที่หนึ่งไปให้ถึงพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ยจะต้องผ่านการบวก d ไปกี่ตัวครับ เก้าสิบเก้า ตัวนะนะครับต้องต้องต้องแม่นแล้วนะหลักการเขียนความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ จะได้ความสัมพันธ์ออกมาอ่าอีกรอบหนึ่ง เอ หนึ่งร้อย เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้าสิบเก้า ดี นะครับจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ เอ หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่เนี่ยคือยี่สิบสองนะครับแต่ เราจะบวกต่อด้วย เก้าสิบเก้า ดี มันติดปัญหาตรงว่าณตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่า d เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมเราต้องไปหา d ออกมา d คือค่าผลต่างร่วม ผลต่างร่วมหายังไงจำได้ไหมครับ ผลต่างร่วมเกิดจากการนำพจน์หลังตั้งลบด้วยพจน์หน้าที่เป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับ แล้วมีสองพจน์ที่อยู่ติดกันไหมล่ะ ที่โจทย์กำหนดให้ มีสินี่ เอ หนึ่ง นี่ เอ สอง เป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันครับเราสามารถเอามาลบกันได้เลยเพื่อหาค่า d นะครับก็ d เท่ากับ สามสิบห้า ลบด้วยยี่สิบสองเนี่ยพจน์ที่สองลบด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ ก็ลบกันออกมาครับสามสิบห้าลบด้วยยี่สิบสองได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ สิบ สามใช่ไหมเออสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับยี่สิบสองแล้วก็บวกต่อได้แล้วครับนี่ก็คือบวกด้วยเก้าสิบเก้าคูณด้วยสิบสามนะครับแล้วคิดเลขต่อเอาเก้าสิบเก้าคูณด้วยสิบสามคูณได้เท่าไหร่ก็มาบวกต่อกับยี่สิบสองนะครับนี่เก้าสิบเก้าคูณด้วยสิบสามได้เท่านี้นะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็มาบวกกับยี่สิบสองต่อเราก็จะได้ว่า เอ หนึ่งร้อย หรือว่าพจน์ที่หนึ่งร้อยของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้า เป็นคำตอบนั่นเองนะครับสรุปแล้วดังนั้นพจน์ที่หนึ่งร้อยของลำดับนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ จงหาพจน์ที่สี่สิบของลำดับเลขคณิต ที่กำหนดพจน์ต่างๆตามนี้ครับหนึ่ง ห้า เก้า สิบสามไปเรื่อยๆมาดูวิธีทำครับ จาก ตัวเลขที่ให้เรามาเนาะมันมีพจน์ที่หนึ่งเราก็รู้พจน์ที่สองเราก็รู้พจน์ที่สามเราก็รู้ พจน์ที่สี่เราก็รู้เราสามารถเลือกเอาพจน์ไหนมาใช้ก็ได้ครับ เพื่อที่จะเอาไปหาพจน์ที่สี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากเขียนความสัมพันธ์ตั้งมันมาให้ได้แหละนะครับพจน์ที่สี่สิบคือตัวที่เราอยากรู้ครับสี่สิบ โอเคนะจะเท่ากับเอา a ไหนมาเขียนดีล่ะในที่นี้ครูเลือกที่จะเอา เอ หนึ่ง นะครับมาเขียน เอ สี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกี่ d ครับ ต้องแม่นนะเนื้อไอหลักการเขียนความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับถ้ายังไม่แม่นไปทบทวนความรู้จากคลิปที่แล้วได้นะครับ เอ สี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกไปกี่ d สี่สิบ กับหนึ่งห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันสามสิบเก้านะนะครับก็บวกด้วย สามสิบเก้า d ครับก็แทนค่าลงไปแหละนะครับ เอ หนึ่ง ก็เป็นหนึ่งเนี่ยรู้อยู่แล้วสามสิบเก้าก็บวกด้วยสามสิบเก้าแต่ติดปัญหาตัว d เนาะเราแทนไม่ได้ d คืออะไร d คือค่าผลต่างร่วมครับแล้วหายังไง หาโดยเอาพจน์หลังตั้งลบด้วยพจน์หน้าที่เป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับคู่ไหนก็ได้เอามาใช้เถอะตามความสบายใจของเรานะครับ ในที่นี้ไปหา d ออกมานะครับ d ในที่นี้ครูเลือกที่จะใช้ ห้าลบด้วยหนึ่งนะครับพจน์ที่สองลบด้วยพจน์ที่หนึ่ง ห้าลบด้วยหนึ่งได้เท่ากับสี่ d รู้แล้วนะครับก็ย้อนกลับมาที่ความสัมพันธ์ตรงนี้ครับเขียนใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะได้ a สี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือหนึ่งบวกด้วยสามสิบเก้าคูณ d d คือสี่นะครับนี่ หนึ่งบวกด้วยสามสิบเก้าคูณสี่เราก็เอาสามสิบเก้าคูณสี่ต่อนะครับไปทดเลขมานะครับสามสิบเก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็มาเลยแล้วกันตัวเลขนะครับสามสิบเก้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วก็มาบวกกับหนึ่ง ที่เป็น เอ หนึ่ง อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับบวกกันเอาละคงไม่ทดแล้วเนาะนะครับการบวกง่ายอยู่ง่ายอยู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกหนึ่งก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเราก็ได้แล้วครับพจน์ที่สี่สิบของลำดับเลขคณิตชุดนี้ สรุปครับพจน์ที่สี่สิบของลำดับเลขคณิตชุดนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ หรืออีกแนวทางหนึ่งนะครับเมื่อตอนแรกเนี่ยครูเลือกที่จะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ ที่สี่สิบที่เราต้องการหาคู่กับพจน์ที่หนึ่งนะนะครับแต่ เราสามารถเขียนคู่กับพจน์ไหนก็ได้นะพจน์ที่สี่สิบกับพจน์ที่หนึ่งก็ได้เขียนคู่กับพจน์ที่สองก็ได้เขียนคู่กับพจน์ที่สามก็ได้เขียนคู่กับพจน์ที่สี่ก็ได้เพราะเรารู้ตั้งสี่ค่าเนี่ยนะครับเอาค่าไหนมาใช้ก็ได้ อ่ะถ้าเราลองมาอีกแนวทางหนึ่งครูเลือกที่จะเขียนความสัมพันธ์เป็น เอ สี่สิบ เท่ากับ เอ สี่ อ้าวเท่ากับ เอ สี่ มันต้องบวกด้วยกี่ d เลยเนี่ยถ้าความสัมพันธ์เริ่มที่ เอ สี่ ก็บวกด้วย สามสิบหก d นะครับระหว่างพจน์ที่สี่สิบกับพจน์ที่สี่ห่างกันสามสิบหกช่วงนะนะครับก็เลยบวก d ไปทั้งหมดสามสิบหกตัวได้เป็นความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมาครับ แล้วจากนั้นแทนค่าลง เอ สี่ เป็นเท่าไหร่ เอ สี่ เป็น สิบสาม นะครับ โอเค แล้วก็บวกด้วย สามสิบหก คูณ d d ก็ค่าเดิมนี่แหละครับ เป็น สี่ นะครับ ก็คิดเลขต่อเอา สามสิบหก คูณ สี่ นะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกกับ สิบสาม นะอ่าก็ตามนี้ครับ สามสิบหก คูณด้วย สี่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็มาบวกกับ สิบสาม เราก็จะได้เลยครับว่า เอ สี่สิบ บวกกันเสร็จสับเลยนะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งตรงกันเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะใช้ พจน์ไหนเอามาหาก็ช่างเถอะสุดท้ายแล้วมันจะได้ค่าที่เท่ากันนั่นแหละนะครับ เรียบร้อยนะ ข้อต่อไป ตัวอย่างต่อมานะครับ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตคำว่าพจน์ทั่วไป คืออะไร อ่าปัญหานี้ต้องต้องต้องระบุให้ได้นะคำว่าพจน์ทั่วไป ก็คือ เอ เอ็น นั่นเองครับ หา เอ เอ็น นะ เอ เอ็น หายังไงล่ะเนี่ย เอ เอ็น มันก็มีสูตรมีความสัมพันธ์อยู่นะครับ เราก็ยกสูตรยกความสัมพันธ์นั้นมาใช้ได้เลยนะอ่าวิธีทำครับจาก เอ เอ็น นี่นี่นี่สูตรนี้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะครับจากคลิปที่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ของลำดับเลขคณิตนะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่งคูณ d อยากได้ เอ เอ็น ไม่ต้องไปแทน n หรอก n ก็ปล่อยเป็น n ไว้นะครับส่วนตัวไหนที่แทนได้เราก็แทนลงไปนะครับ อะอะไรบ้างล่ะ ก็มี เอ หนึ่ง นี่ใช่ไหม เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เป็นหกครับ มี d d เท่าไหร่เลยเนี่ย d คือผลต่างร่วมหาได้โดยเอาพจน์หลังตั้งลบด้วยพจน์หน้าคู่ไหนก็ได้หาไปเถอะนะครับอ่า d ในที่นี้ครูคำนวณโดยใช้พจน์ที่สองตั้งลบด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับเป็นสองพจน์ที่อยู่ติดกันสองลบด้วยหกได้ ยากนิดนึงนะสำหรับหลายๆคนนะครับเลขมหนึ่งครับมหนึ่งลบเลขแปลกๆแบบนี้ สองลบด้วยหกได้ลบสี่ครับก็ เอาย้อนกลับมาแทนค่าที่ความสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับก็จะได้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คือหกนะครับบวกวงเล็บ n ลบด้วยหนึ่งคูณด้วยลบสี่ แล้วก็จัดรูปตรงนี้ครับให้มันอยู่ในรูปอย่างง่ายซะนะครับก็เอาลบสี่คูณเข้าไปในวงเล็บเนาะกระจายตามสมบัติการแจกแจงแหละนะครับลบสี่คูณ n ได้ลบ สี่ n ลบสี่คูณด้วยลบหนึ่งตามเครื่องหมายเลยครับประหยัดเวลาลบสี่คูณด้วยลบหนึ่งได้บวกสี่นะครับก็ได้ หกลบ สี่ n บวกด้วยสี่ จัดรูปต่อนี่นี่เลขสี่กับเลขหกจัดการกันได้ตามเครื่องหมายเลยครับหกบวกด้วยสี่ได้สิบ นั่นคือ เอ เอ็น จะมีหน้าตาเท่ากับสิบลบ สี่ เอ็น นะครับดังนั้นสรุปได้แล้วว่าพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตชุดนี้นะครับตามที่ให้มาก็คือสิบลบด้วย สี่ เอ็น เป็นคำตอบนั่นเองนะครับเรียบร้อย ถึงตรงนี้ก็จบแล้วครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับการหาพจน์ใดๆของลำดับเลขคณิตนะครับ ก็เพื่อความ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการ บรรยายนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ